ผู้หญิงผู้หญิงธรรมดา วันนี้รับจ็อบ ขุดร่อง
เอาขุดไปข้างๆ
ขุดออกเดี๋ยวยกออกให้ขุดออกก่อน รับจ็อบขุด ทำรั้วบ้าน วันนี้ก็ชุ่มฉ่ำด้วยฝน เอา ระวังท่อประปาเด้อ ระวังท่อประปาเดี๋ยวมันจะแตกของเพิ่น ทำรั้วบ้านสร้างบ้านใหม่ โอ้ยฝนมาดีแท้มื้อนี้นะ ทำงานกลางสายฝน